สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม คลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศน้ำท่วมนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับ อ่านี่ก็คือภาพของนาข้าวก่อนที่จะอ่าน้ำท่วมนะพี่น้อง ก็เป็นช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้องพอดีนะครับในช่วงนั้น ซึ่งตอนนั้นครับผมก็ได้ลงไปทำการฉีดพ่นปุ๋ย ทางใบนะพี่น้องต้นข้าวก็มีความสูงมากเลยนะครับ ซึ่งขนาดท่วมหัวของผมเลยเนี่ยแปลว่าต้นข้าวก็จะสูงเกือบสองเมตรนะครับ เพราะว่าผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม ก็คือ อ่านี่ก็คือความสูงของต้นข้าวนะครับ ที่ผมอยากจะให้เห็นก่อนที่จะไปดู สภาพน้ำท่วมในตอนนี้นะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับก็คือสภาพน้ำท่วมในปัจจุบันนะครับ น้ำน่าจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ เพราะว่า ผมไม่สามารถที่จะมองเห็นยอดข้าวได้แล้วนะครับผม ก็ถือว่าลึกมากเลยนะครับสำหรับนาข้าว ปีนี้น้ำท่วมสูงมากเลยครับ อาตอนนี้นะครับกลางเดือนตุลาคมแล้วนะครับ ปริมาณน้ำยังสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจังหวัดอุบลเนี่ยเป็นพื้นที่รองรับน้ำนะครับ ผม แทบ ทั้งภาคอีสานเลยนะครับ จะไหลลงมายังจังหวัดอุบลนะครับ ผม เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่กับน้ำไปอีกนานนะครับ ผม อ่านี่ก็คือบรรยากาศน้ำท่วมนะครับ ผมที่ผมนำมาเสนอให้พี่น้องอ่าได้รับชมไปด้วยกันนะครับ อ่าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผม ผมขอจบการรายงานสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผม ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม